สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องภาษาและอักษรไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เขียนวันที่ค่ะ วันที่ที่เราเรียนวันนี้เลยนะคะเด็กๆ ครั้งที่ 1 นะคะ TOPIC topic ของวันนี้ก็คือ ภาษาไทยและอักษรไทย เขียนตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาลับสมองกันนะคะเด็กๆ Teacher จะใช้โปรแกรม Word Wall นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปในลิงก์ที่ Teacher ส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วเข้าไปทำลับสมองใน Word Wall นะคะ Teacher จะรอดูว่าใครใช้เวลากี่นาทีนะคะ และใครได้คะแนนเท่าไหร่ Teacher จะรอดูนะคะเด็กๆ หนังสือที่เราจะใช้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ก็คือเล่มสีแดงนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า 46 ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือแล้วใช่ไหมคะ Teacher ขอทบทวนนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ 1. ธงชาติไทย 2. เพลงชาติไทย 3. พระมหากษัตริย์ 3 หัวข้อนี้เราได้เรียนแล้วใช่ไหมคะ อีกหนึ่งหัวข้อคือ ภาษาและอักษรไทยค่ะ ซึ่งเราจะได้เรียนในวันนี้นะคะเด็กๆ ทบทวนนะคะ เรื่องพระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆ เราเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ในหลวงของเรารัชกาลที่ 10 นะคะ คนในรูปนะคะเด็กๆ มีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูรนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 ค่ะ เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถค่ะ และดอกไม้ประจำพระองค์คือ ดอกรวงผึ้งนะคะเด็กๆ ทบทวนความหมายของพระมหากษัตริย์นะคะเด็กๆ พระมหากษัตริย์คือผู้ที่ปกครองแผ่นดินให้เกิดความสงบสุข ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของประเทศ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สัญลักษณ์นี้ก็คือภาษาไทยและอักษรไทยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ teacher มีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่า อักษรไทยเกิดขึ้นสมัยใดกอไก่สมัยสุโขทัย ขอไข่สมัยกรุงธนบุรีค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ตอบกอไก่ค่ะ สมัยสุโขทัยนะคะ ภาษาไทยและอักษรไทยนะคะเด็กๆ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้ทำให้ชาติไทยมีภาษาไทยใช้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ภาษาและอักษรไทยจึงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะเด็กๆ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะเด็กๆ ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้เมื่อพ.ศ. 1826 นะคะเด็กๆ พระองค์ได้ทรงประดิษฐ์พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ เพิ่มขึ้นให้สามารถเขียนแทนเสียงพูดของคำในภาษาไทยได้ทุกคำนะคะ กับทั้งได้นำสระและพยัญชนะมาอยู่ในบรรทัดเดียวกัน โดยไม่ต้องใช้พยัญชนะซ้อนกันทำให้เขียนและอ่านหนังสือไทยได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เด็กๆ คะ สมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะคะ อักษรไทยนะคะ ถ้านับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เด็กๆ มีอายุประมาณ 700 ปีนะคะ นานมากเลยนะคะเด็กๆ ในสมัยสุโขทัยยังไม่มีกระดาษใช้ จึงมีการจารึกอักษรลงบนแท่นหิน หรือที่เรียกว่าหลักศิลาจารึกนะคะ เด็กๆ เห็นภาพไหมคะ ภาพที่สองนะคะ จะเป็นภาพลายสือไทยนะคะ ในสมัยอยุธยานะคะ เริ่มมีการใช้กระดาษ จึงมีการเขียนหนังสือขึ้นมาค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มแรกเป็นตำราเรียนภาษาไทยนะคะเด็กๆ มีชื่อว่า หนังสือจินดามณีค่ะเด็กๆ ต่อไปการอนุรักษ์ภาษาและอักษรไทยนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ 1. อ่านและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น ใช้คำควบกล้ำ รอเรือและลอลิงให้ถูกต้องนะคะ 2. ใช้คำให้ถูกต้องตรงความหมายนะคะ ความหมายจะได้ไม่เพี้ยน 3. ไม่ใช้คำศัพท์วัยรุ่น เช่นคำว่า จุงเบย อะไร อย่างนี้นะคะเด็กๆ สรุปนะคะ ภาษาไทยและอักษรไทยค่ะเด็กๆ สมัยสุโขทัยนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทยนะคะ และมีการจารึกลงในหลักศิลาจารึกนะคะเด็กๆ สมัยอยุธยานะคะ มีการใช้กระดาษ จึงมีการเขียนหนังสือตำราเรียนภาษาไทยเล่มแรก คือหนังสือจินดามณีค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาดูเรื่องเล่าพงศาวดารกันนะคะเด็กๆ
เล่าเรื่องพงศาวดารสุโขทัย ตอน พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนบานเมืองทรงปกครองกรุงสุโขทัยนานเท่าใดไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน แต่เชื่อกันว่าสวรรคตในราวพุทธศักราช 1822 ต่อจากนั้นราชสมบัติตกแก่พระรามคำแหงพระอนุชา ทรงสืบราชบัลลังก์กรุงสุโขทัยต่อจากพระเชษฐา ทรงพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหง ในปีที่พ่อขุนรามคำแหงทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์พระร่วงนั้น ทรงปลูกต้นตาลซึ่งเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย มีคุณประโยชน์หลายประการและอายุยืน ทรงส่งเสริมให้ราษฎรในกรุงสุโขทัยปลูกไม้ผลนานา อย่างหมากพร้าว หมากม่วง หมากลาง หมากขาม และต้นตาล ซึ่งล้วนผลิดอกออกผลให้เก็บกินไปนานหลายสิบปี พ่อขุนรามคำแหงทรงเป็นนักรบผู้เกรียงไกร ทรงขยายอาณาเขตสุโขทัยออกไปกว้างไกล โดยทรงปราบปรามหัวเมืองทั้งใกล้ไกลให้ยอมสวามิภักดิ์ ราวพุทธศักราช 1823 ทรงตีได้เมืองนครศรีธรรมราช ตลอดจนเมืองต่างๆ ในแหลมมาลายู อีกทั้งทรงผูกสัมพันธ์อันดีกับพญามังรายและพญางำเมือง พระสหายสามพระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเมื่อถูกศัตรูรุกราน อาณาเขตกรุงสุโขทัยในรัชกาลของพ่อขุนรามคำแหง ทางทิศเหนือมีเมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองพลัว ถึงเมืองหลวงพระบาง ทิศตะวันออกมีเมืองสะหลวง สองแคว ลุมบาจาย สะคา ถึงเมืองเวียงจันทน์ ทิศตะวันตกมีเมืองชอด เมืองหงสาวดี จนสุดชายฝั่งทะเล ทางทิศใต้มีเมืองคนที เมืองพระบาง แพรก เมืองสุพรรณภูมิ เมืองราชบุรี เมืองเพชรบุรี และเมืองนครศรีธรรมราช จนสุดชายฝั่งทะเล คราวหนึ่ง มักกะโท บุตรพ่อค้าบ้านเกาะวานเมืองมอตมะ เดินทางมาค้าขายใกล้กรุงสุโขทัย ครั้นเดินทางมาได้ไม่นาน ลูกหาบคนหนึ่งป่วย มักกะโทจึงเข้ารับหาบแทน ทันใดนั้นเกิดมีฟ้าผ่าลงมาที่ไม้คาน ไม้คานหัก แต่มักกะโทไม่เป็นอันตราย พราหมณ์เฒ่าจึงทำนายว่ามักกะโทจะได้เป็นใหญ่ หากเดินทางไปรับราชการที่เมืองสุโขทัย มักกะโทเชื่อคำทำนายนั้น ไปขออาศัยอยู่กับนายช้าง ซึ่งดูแลช้างทรง มุ่งมั่นอุตสาหะทำงานทุกอย่าง อยู่มาไม่นาน พ่อขุนรามคำแหง เสด็จมาตรวจโรงช้าง เห็นว่ามักกะโทขยันขันแข็งมาก ทอดพระเนตรเห็นเบี้ยอันหนึ่งตกอยู่ จึงตรัสให้มักกะโทเก็บเบี้ยไว้ ต่อมามักกะโทได้นำเบี้ยนั้นไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาด เมื่อกลับเรือนก็ขุดดินปลูก รดน้ำบำรุงด้วยมูลช้าง จนผักกาดงอกงามขึ้น พ่อขุนรามคำแหงเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีก มักกะโทจึงเลือกเก็บผักกาดต้นงามๆมาถวาย เมื่อพ่อขุนรามคำแหงทรงทราบเรื่องไหวพริบและความขยันหมั่นเพียรของมักกะโท จึงมีพระเมตตาชุบเลี้ยง โดยให้ไปอยู่กับพ่อครัว ไม่นานก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นขุนวัง ด้วยความอุตสาหะคอยระวังรักษาพระองค์ทั้งกลางคืนกลางวัน พ่อขุนรามคำแหงจึงทรงพระเมตตายิ่งขึ้นไป ทั้งข้าราชการน้อยใหญ่ทั้งปวง ก็ล้วนรักใคร่และยำเกรงยิ่ง ต่อมาไม่นาน พ่อขุนรามคำแหงทรงยกทัพไปปราบกองทัพแขกชวาที่เข้ามาตีหัวเมือง มักกะโทได้ลอบเข้าไปรับใช้นางเทพสุดาสร้อยดาว พระธิดาของพ่อขุนรามคำแหง และพานางหนีไปอยู่เมืองมอตมะ ณ เมืองมอตมะ มักกะโทได้สังหารอลิมามางเจ้าเมือง แล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์ปกครองเมือง มักกะโทรำลึกถึงพระคุณของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งชุบเลี้ยงตนมา จึงสั่งให้คนนำเครื่องราชบรรณาการไปถวาย ทั้งขอพระนามและเครื่องราชกักุฏภัณฑ์อันเป็นมงคลแก่ตนเองและพระมเหสี พ่อขุนรามคำแหงทรงเห็นว่ามักกะโทมีบุญประหนึ่งว่าตกลงมาจากฟ้า จึงพระราชทานนามว่าพระเจ้าฟ้ารั่ว พร้อมทั้งพระราชทานเศวตฉัตร มงกุฎ พระขรรค์ พัดวานวิชนี ฉลองพระบาททอง และพระราชทานช้างเผือก ชื่อพระยาเศวตมงคล คชสารศรีเมือง นับแต่นั้นเป็นต้นมา เมืองมอญก็ยินยอมเป็นเมืองประเทศราชของสุโขทัย ตลอดราชการพ่อขุนรามคำแหง
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดของวันนี้นะคะเด็กๆ จงตอบคำถาม ข้อที่ 1 ใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยค่ะ ให้เด็กๆ เขียนดอฮาร์ทแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ หนังสือภาษาไทยเล่มแรกชื่อว่าอะไร แบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะเด็กๆ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ให้เด็กๆ เขียนดอฮาร์ทแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย